บรรยากาศตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้คึกคักมาก ๆ ค่ะ ทาง CoCo Walk เนี่ยโดนจองไปแล้ว สิบ กว่าสาขาตอนนี้ คนที่มาจองมาจากเชียงใหม่บ้าง นครสวรรค์บ้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย ตั้งใจจะมาจองซะส่วนมากด้วย แล้วก็เดินมาจองก็คือเดินมาแล้วก็ชิมแล้วก็จองเลยก็มีร้านสวยแพ็กเกจดี product ดีค่ะแฟรนไชส์เรามี ห้า แพ็กเกจค่ะ ทุกแพ็กเกจเนี่ยเราลด ห้าพัน บาททันทีถ้าจองอยู่ในงานนี้เท่านั้น ตอนนี้นะคะยังทันอยู่ภายในวันนี้เนี่ยลูกค้าเข้ามาได้เลย เราลดทันที ห้าพัน บาททุกแพ็กเกจแล้วก็มีโปรโมชั่นอื่น ๆ ด้วย อย่างสมมุติว่าถ้าเป็นตัวซุ้มมะพร้าวเนี่ยเราติดตั้งฟรีให้เลยในพื้นที่กทม เป็นลูกมะพร้าวเลย โดดเด่นแล้วก็สวยมาก ข้างในมีทุกอย่างให้ครบค่ะ ลูกค้าสั่งแค่น้ำแข็งอย่างเดียว ทุกอย่างเราเตรียมไว้ให้หมดแล้ว อย่างตัวลูกมะพร้าวเนี่ยค่ะเหมาะกับทำเลที่แบบพื้นที่ท่องเที่ยว หรือว่าตลาดนัดใหญ่ ๆ ที่คนเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ จะเรียกลูกค้าได้เยอะมากๆเลย เราใช้วัสดุเป็นไฟเบอร์กลาสนะคะ คงทนทั้งแดดทั้งฝนทนแล้วก็อยู่ได้นานค่ะ พร้อมตกแต่งอุปกรณ์ข้างในแล้วก็วัตถุดิบพร้อมขายได้เลยอีก สองร้อย แก้ว จะในพื้นที่ในห้างหรือว่า outdoor ริมชายหาดไปทำคาเฟ่ได้หมดเลย ทางเราจะเดินทางไปสอนสูตรให้ไป set up พื้นที่ให้แล้วก็ไปอยู่ด้วย จนกว่าลูกค้าเนี่ยจะปั่นเป็นเลย วันละ หนึ่งร้อยหกสิบ แก้วถึง สองร้อย แก้วต่อวัน คนสนใจเยอะมากๆเลยค่ะ งานนี้ดีมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้มาที่นี่นะคะแฟรนไชส์มีให้เลือกเยอะมากเลย ยังไงอย่าลืมมาหาพวกเรา CoCo Walk ที่นี่กันนะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วเจอกันค่ะ
ได้ทานนะคะ ลองชิมแล้วก็สนใจก็เลยอยากเป็นเจ้าของอ่าพวกแพ็กเกจค่ะ แล้วก็วัตถุดิบอร่อยค่ะกลมกล่อมไม่หวานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค ตอบโจทย์ค่ะ ฝากด้วยนะคะ แถวเลียบคลองสองค่ะ